สวัสดีครับท่านผู้ชม หลังจากที่บ่าวทองมาจากแยกอโศกเนาะพี่น้อง บ่าวทองก็สิมุ่งหน้าไปทางพร้อมพงษ์เนาะทุกคน มาเบิ่งนักท่องเที่ยวย่านนี้นะทุกคน โอ้โห เต็ม มีแต่ชาวต่างชาติทั้งนั้นนะทุกคน ยามค่ำยามคืน โอ้โห ยิ่งค่ำยิ่งคืน ยิ่งค่ำยิ่งหลายเนาะพี่น้อง มีแต่ชาวต่างชาติ แทบจะบ่มีคนไทยเลยนะทุกคน โอ้โห เมืองไทย มาฮอดจุดนี้ได้ยังไงเนาะพี่น้อง ดึงดูดนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติมาทุกสารทิศนะทุกคน อื้อหือ ไปพี่น้อง เดี๋ยวบ่าวทองก็สิพาท่านผู้ชมชมเบิ่งบรรยากาศไปเรื่อยๆ นะทุกคน จนฮอดพร้อมพงษ์พู้นแหละพี่น้อง โอ้ นี่ ป้ายแสงสียังสวยงามนะทุกคน ป๊าดโต ห้าง ห้างใหญ่ แอร์เย็นฉ่ำมาฮอดนอกพี้ท่านผู้ชมเอ๋ย โอ้โห นี่เบิ่งบรรยากาศทุกคน เบิ่งติ นักท่องเที่ยวก็หลายหลาย แต่ว่าทางเดินเท้านี่ ต้องแม่นมันสะอาดทุกคนเลย สะอาดงาม บ่มีขยะแม้แต่น้อยเนาะพี่น้อง สุดยอดอีหลี พู้นน่ะ โอ้โห ท่านผู้ชมเอ๋ย นี่แหละคือเมืองไทย นี่คือประเทศไทยนะพี่น้อง ความสะอาดถือว่าเป็นอันดับ 1 เลยเด้ทุกคนเด้ พู้น โอ้ มีห้องใต้ดินนำพี่น้อง ชั้นใต้ดิน ปะโถ
ขึ้นไปเลยอ่ะ
ป๊าด ท่านผู้ชมเอ้ย แต่ว่าเฮาย่างยามกลางคืน โอ้โห ก็คักอยู่เด้ทุกคนเอ้ย คักพี่น้อง พู้น มีแต่ฝรั่งพี่น้องเอ้ย ร้านค้าเต็มเลย พู้น ฝรั่งต่างชาติเนาะพี่น้อง โอ้โห ไปพี่น้อง พู้นฝั่งนั้นพี่น้องเอ้ย ฝั่งนั้นก็ร้านค้าก็เต็ม ไฟแสงสีก็หลายทุกคนเอ้ย พู้น โอ้ มีแต่ตึกใหญ่ตึกสูง ตึกงาม พู้น มีแต่ห้างใหญ่ๆ หรูๆ พี่น้องเอ้ย โอ้โห ท่านผู้ชม โอ้ ท่านผู้ชมเอ๋ย คนทางในก็เต็ม มีแต่ฝรั่งเนาะทุกคน งามซะเหลือเกิน ถนนหนทางเนาะพี่น้อง ทุกคน โอ้โห พี่น้อง มีแต่ฝรั่ง ฝรั่งทั้งนั้น ท่านผู้ชมเอ๋ย นี่โรงแรมทุกคน โรงแรมกรุงเทพสุขุมวิท ป๊าดโธ่ ร้านค้า โอ้โห ท่านผู้ชมเอ้ย คน มีแต่ชาวต่างชาติทั้งนั้นนะทุกคนเลย โอ้โห โอ้ ย่านนี้เนาะพี่น้อง มีแต่โรงแรม มีแต่โรงแรมหรูๆ ดังๆ ทั้งนั้นพี่น้อง ร้านอาหาร มีแต่ฝรั่งต่างชาติเต็มทางใน โอ้โห พี่น้องเอ้ย มีแต่ฝรั่งทุกคน ป๊าดโธ่ ฝรั่งเต็มเลยท่านผู้ชมเอ้ย สุดยอดเมืองไทย คักอีหลีท่านผู้ชมเอ้ย โอ้โห สวยงามอลังการยามค่ำยามคืนเนาะพี่น้อง โอ้โห สุดยอดอีหลี มีแต่โรงแรมใหญ่ๆ ดังๆ เนาะพี่น้อง สุดยอดอีหลีท่านผู้ชม ไปท่านผู้ชม รอบ่ไหวแล้ว ข้ามดีกว่า สัญญาณไฟมันช้าหลายทุกคนเลย นี่ เขาเจ้าก็มานั่งถ้ารถ ถ้ารถเมล์เนาะพี่น้อง เต็มย่านนี้ โอ้ ท่านผู้ชมเอ้ย สุดยอดอีหลีเมืองไทย พุ้นนะ ท่านผู้ชม มีแต่ฝรั่งต่างชาติทั้งนั้น ท่านผู้ชมเอ้ย พุ้น
เขาจะชอบถ่ายรูปขวด
พุ้นนะ ป๊าดโธ่ โอ้โห พี่น้อง สวยงามจริงๆ ยามค่ำยามคืน พุ้นนะ ป๊าดโธ่ สวยงามซะเหลือเกิน ไปท่านผู้ชม โอ้โห โอ้ นี่ความสวยงามพี่น้องเอ๋ย ตกแต่ง ดอกไฟสวยงามอลังการขนาดเลยพี่น้องเอ๋ย เมืองไทย สวยงามหรูหราอลังการขนาด โพน ป๊าดโธ่พี่น้อง สวยงาม อลังการขนาด โพน ป๊าดโธ่ ท่านผู้ชมเอ๋ย โพน โอ้ สวยงาม สวยงามพี่น้อง ตกแต่ง โพน ป๊าดโธ่ ยามค่ำยามคืนเนาะพี่น้อง ดอกไม้ไฟสวยงาม โพนตึก ป๊าดโธ่ มีแต่ดอกไม้ ดอกไม้ไฟนะทุกคน เต็มเลย ตกแต่งสวยงามหรูหราอลังการมากๆ ท่านผู้ชม โอ้โห ท่านผู้ชมเอ้ย โอ้ สวยงาม โอ้ พี่น้องเอ้ย ป๊าดโธ่ โอ้ ห้างใหญ่หรูหราอลังการขนาดเลย ท่านผู้ชมเอ้ย ตกแต่งด้วยดอกไม้ไฟนะทุกคน คนฝรั่งต่างชาติก็หลายเต็มไปเบิดเลย โอ้โห พี่น้อง สุดยอด โอ้โห เฮ็ดได้จั่งใดทุกคนเด้ สวยงาม อลังการมากๆ เลย โอ้โห สุดยอดพี่น้องเอ้ย สุดยอดอีหลี คนฝรั่งต่างชาติเต็มเลยท่านผู้ชม นี่ฝรั่งหลายแฮงพี่น้อง นักท่องเที่ยวเยอะจัด โอ้โห สุดยอดจริงๆ พี่น้อง ตอนนี้บ่าวทองก็มาฮอดพร้อมพงษ์เรียบร้อยพี่น้องเอ้ย โอ้ สวยงามแฮงทุกคน ท่านผู้ชมเอ้ย โพู้น ไฟแสงสี ท่านผู้ชมเอ้ย เมืองไทย เฮ็ดได้จั่งใดจั่งซี้ทุกคนเอ้ย สวยงาม พู้นนะ ท่านผู้ชมเอ้ย อ๋อ โท้ สวยงามอลังการ อันนี้เป็นห้างนะทุกคน พู้น อ๋อ ทุกคน ทางใน โอ้โห ท่านผู้ชม เดี๋ยวบ่าวทองก็สิพาทุกคนเข้าไปชมเบิ่งอยู่ข้างในเนาะพี่น้อง ไปชมเบิ่งข้างใน โอ้โห สวยงามพี่น้องเอ้ย สวยงามแฮงท่านผู้ชม พู้นนะ ตึกแฝดพี่น้องเอ้ย สองตึกนี่ สะพานต่อกันเลยพี่น้อง สะพานต่อกัน อ๋อ ตกแต่งโดยไม้ไฟสวยงามเนาะท่านผู้ชม เอา ท่านผู้ชมเอ้ย บ่าวทองก็มาฮอดสถานี BTS อยู่พร้อมพงษ์แล้วนะทุกคน นี่บรรยากาศก็ประมาณนี้แหละพี่น้อง โอ้โห อันนี้ชั้นบน ทางนี้ก็สิเป็นห้างเอ็มควอเทียมนะทุกคน ส่วนทางนี้นะก็จะเป็นห้างเอ็มโพเรียมทุกคนเอ้ย สุดยอด นักท่องเที่ยวก็หลายอยู่พี่น้องพู้น เขาเจ้าก็มาตั้งแต่เอ็มสเฟียร์นะทุกคน พู้น เต็ม นักท่องเที่ยวเต็มทุกสารทิศนะทุกคน เอา ท่านผู้ชมเอ้ย สำหรับคลิปนี้นะ บ่าวทองก็สิลาท่านผู้ชมเพียงเท่านี้แหละ มักก็ฝากกดซับสไครบ์ กดไลค์ กดติดตาม สิ่งที่สำคัญเนาะพี่น้อง บ่กดข้ามโฆษณาเพื่อเป็นกำลังแรงใจเด้อท่านผู้ชม สำหรับคลิปนี้ก็สิลาเพียงเท่านี้ เดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ ท่านผู้ชมเอ้ย บ่าวทองก็สิมุ่งหน้าไปทางแพร่กษาแล้วทุกคนเอ้ย